สวัสดีครับผู้ชมครับ พบกับเราบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์โชว์รูมรถยนต์มือสองคุณภาพดีราคาโดนใจ พบกับผมปีใหม่อีกเช่นเคยนะผม แน่นอนว่าต้องมีรถสวยๆ พร้อมโปรโมชั่นดีๆ มารีวิวให้คุณลูกค้าอีกเช่นเคยนะผมสำหรับวันนี้ใครที่กำลังมองหารถกระบะ ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งที่ราคาไม่แพงแถมได้แบรนด์หลัก ห้ามพลาดคลิปวันนี้โดยเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่าวันนี้เนี่ยปีใหม่นำรถกระบะแบบ Smart Cab แคปเปิดได้ไปได้หลายคน บรรทุกของก็ได้นะครับผมหรือว่าจะบรรทุกคนงานก็ดีนะ ขนได้หมดขนได้เยอะ ราคาเบาสบายกระเป๋ามากนะผม วันนี้นำเจ้า Toyota Hilux Vigo สองจุดห้า เจ ปี สองพันสิบ Smart Cab คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนครับ โอเคครับผมด้านหลังผมคือเจ้า Toyota Hilux Vigo สองจุดสี่ เจ Smart Cab ปี สองพันสิบ คันนี้บอกเลยว่าราคาสุดแสนจะประหยัดเลย วันนี้จัดโปรโมชั่นให้ราคาเพียง สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าราคาเบาสบายกระเป๋ามาก เดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้มีอะไรพิเศษและน่าสนใจบ้างตามมาเลยครับ นี่ครับสำหรับเจ้า Toyota Hilux Vigo คันนี้นะครับผมปี สองพันสิบ ตัวนี้จะเป็นโฉมก่อนแชมป์นะครับผมตัวนี้ก็เป็นรถสวยเดิมนะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน รถกระบะไว้บรรทุกของบรรทุกคนงาน คุณดูคันนี้เลย เพราะว่าราคาเบาสบายกระเป๋ามาก คันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับผม ตัวนี้เป็นสีขาวสวยจากโรงงานเลยนะครับผมสีสวยเงาฉ่ำมากนะครับผมสีขาวนี่บอกเลยว่าขายดีด้วย เพราะว่าคนนิยมนะครับผมคนนิยมกันมากนะครับผมตัวนี้ก็เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับผมตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบธรรมดาเป็นหลอดแบบไฮโดรเจนนะครับผมตัวนี้ก็จะมีกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะครับผมระบายความร้อนด้วยอินเตอร์คูลเลอร์นะรถก็สวยๆเลย ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเป็นตัว J นะ สวยงามตามท้องเรื่องนะใครกำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานสักคันนึงคุณห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับผมรถสวยพร้อมใช้งานนะครับผมนี่ฮะรูปลักษณ์หน้าตานี่บอกเลยว่าสวยแล้วก็เป็นแบรนด์หลักด้วยในราคาสบายกระเป๋านะผมเดี๋ยวเราดูด้านข้างรถกันต่อนะครับผมตัวนี้นะสำหรับด้านข้างนะผมตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กละนะคันนี้เราได้ล้อแม็กไปเลยล้อแม็กโตโยต้าคู่ตัวนะผมมาพร้อมกับยาง Bridgestone นี่ล้อแม็กคู่ตัว ยาง Bridgestone ใช้กันไปยาวๆยางบอกเลยว่าเป็นยางสายบรรทุกนะผมใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้นี่คุณดูคันนี้เลยนะได้ยาง Bridgestone ได้ล้อแม็กด้วยนะผมรถสวยพร้อมใช้งานเลยด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนะผมตรงแก้มข้างตัวนี้เป็นกระจกมองข้างนะครับผมจะเป็นแบบโครเมียมนะติดฟิล์มกรองแสงให้เรียบร้อยนะครับผมแบบ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมีเบ้ามือจับโครเมียมนะรถสวยพร้อมใช้งานนะครับผมนี่ตัวนี้เป็น smart cab cab เปิดได้นะครับผมจะเปิด cab ให้ดู นี่เปิด cab มาแล้วนะผมกว้างขวางมากนะครับผมเข้าออกได้อย่างสบายไปได้หลายคนอย่างแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวพามาดูสีกันนะว่าคันนี้สีเติม สีเต็มสีเดิมหรือเปล่านะครับผมนี่ฮะเปิดเลย นี่ฮะเราโชว์ให้เห็นเลยว่าคันนี้ก็สีเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมรถสวยนี่ฮะคมกริบเลยรถคันนี้การันตีเลยว่าสีเดิมสีเต็มนะครับผมโครงสร้างนิรภัยเดิมอย่างแน่นอนนะผมถ้ามีเม็ดอาร์คอยู่นะผมแต่ถ้าเม็ดอาร์คหายไปไม่มีเนี่ยรับรองว่ารถคันนั้นมีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะผมคันนี้บอกเลยว่าสีเดิมสีเต็มสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะผมน็อตประตูนี่บอกเลยว่ายังไม่เคยขยับเลยนะผมน็อตเดิม หัวน็อตนี่เคลียร์ใสไม่มีรอยแกะนะผมน็อตด้านประตูหน้าก็สวยนี่ดูน็อตตรงประตูท้ายนะดูตรงฝั่ง cab นี่ก็สวยนะผมไม่มีรอยแกะเลยรับประกันว่าประตูเดิมนะรถสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับผมนี่ สวยๆเลยนี่ฮะดูด้านข้างตรงนี้นะครับสติกเกอร์ลมยางทุกอย่างมีครบหมดนะครับบอกเลยว่าเป็นประตูเดิมนะเป็น smart cab นะครับผม มาดูด้านท้ายกันบ้างตัวนี้ก็ เป็นกระบะนะครับผมกระบะ cab ก็กว้างขวางนะครับผมสามารถบรรจุของบรรทุกของได้อย่างจุใจไปกันได้หลายคนหรือว่าบรรทุกของหนักก็สบายบรรทุกคนงานก็เต็มกระบะสวยเลยนะ สำหรับด้านท้ายรถคันนี้นะบอกเลยว่าเป็นรถที่สายบรรทุกอย่างแน่นอนนะครับผมคันนี้ก็มีแม็กไลเนอร์นะครับผมมาให้เรียบร้อยแล้วก็ยังใหม่ๆเอี่ยมๆอยู่เลยนะครับผมใช้งานได้อีกยาวนะครับผมด้านท้ายรถก็ กระบะเปิดได้นะผมตัวนี้มีไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะในโคมเดียวกันไฟท้ายดวงใหญ่นะมีโลโก้ Hilux Vigo นะผมโตโยต้าครบหมดนะเป็นเกรด J ตัวนี้ก็จะเป็นกันชนหลังแบบโครเมียมก็ใส่มาให้ด้วยนะผมบอกเลยว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานมากนะผมสวยๆเลยนะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านในรถกันนะครับผมเดี๋ยวตามมาเลยครับสำหรับด้านในรถนะครับ ต้องบอกเลยว่ากว้างขวางมากตัวนี้นะเป็น smart cab นะ cab เปิดได้นะผมด้านท้ายก็เข้าออกได้อย่างสบายนะครับผมด้านท้ายเบาะ cab นี่ก็กว้างขวางนะครับผมเบาะ cab ก็ยังแน่นๆนุ่มๆนะครับผมนั่งได้หลายคนนะครับผมอย่างแน่นอนนะไปกันอย่างด้านใน cab เนี่ยก็นั่งได้ประมาณสัก สามสี่ คนก็สบายเลยนะครับผมตัวนี้นะรถสวยเลยนะครับผมกว้างขวางไปได้สบายนะส่วนด้านในนี่ออปชันก็ให้มานี่ก็ถือว่าครบครันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะมา สำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวเริ่มจากด้านข้างก่อนเลยนะผมด้านข้างตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะผมตัวนี้เป็นปรับกระจกไฟฟ้านะครับผมปรับกระจกไฟฟ้าเลยคู่ตัวจากโรงงานเลยนะผมมีล็อกกระจกด้วยนะผมตัวนี้นะนี่ออปชันที่ให้มานี่ถือว่าครบครันเลยนะ นี่รถสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้ก็ภายในนี่ออปชันที่ให้มาก็ถือว่าโอเคเลยนะผมตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับจะได้ออปชันภายในมาครบครันเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นแบบวิทยุ CD นะครับผมแล้วก็แอร์นะครับผมแบบ manual นะปรับอุณหภูมิที่มือนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแบบห้า speed นะครับผมนี่รถก็สวยๆเลยคอนโซลคอนโซลนี่บอกเลยว่าสวยกิ๊กเลยนะผมคันนี้นะนี่รถสวยคันนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมเลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ประมาณ สองแสน กิโลเท่านั้นนะครับผมไมล์จริงไมล์แท้อย่างแน่นอนนะผมไม่มีการกรอไมล์นะรถสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับผมนี่ฮะใครที่ต้องการหารถไว้ใช้งานบอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้เลยนะนี่สวยๆเลยนะอ่าสำหรับ Toyota คันนี้นะครับผมตัวนี้จะได้เป็นเครื่องแบบดีเซลนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับผมขนาด สี่ สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยสอง แรงม้านะครับผมตัวนี้นะก็บอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ให้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่ไม่กินน้ำมันเลยนะแล้วก็อัตราเร่งดีนะครับผมแรงม้าแน่นๆนะครับผมห้องเครื่องตัวนี้ก็มีเก็บสีมาบ้างนะครับผมมีเก็บสีตามชิ้นงานนะผมรถตามปีนะครับผมก็ถือว่าสวยนะผมเก็บสีเก็บริ้วรอยเป็นบางชิ้นนะครับผมแต่รับประกันว่ารถเดิมไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับผมใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานคือคันนี้สวยมากนะครับผมแผ่นเพจเดิมจากโรงงานมีอยู่ครบนะผมมั่นใจได้เลยนะผมว่ารถคันนี้ไม่มีการตัดต่อเชสซีนะรถสวยเครื่องสวยนะรับประกันเครื่องยนต์ให้อีกนะผมบอกเลยว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นประจำวันนี้กันต่อนะครับสำหรับโปรโมชั่นประจำวันนี้นะครับผมบอกไปแล้วว่าราคาวันนี้สุดแสนจะพิเศษเพียง สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะผมราคาโปรโมชั่นสุดแสนจะถูกถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะผมวันนี้จัดให้อีกนะผมคันนี้นะผมฟรีดาวน์ทุกเงื่อนไขนะผมลูกค้าอยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อได้นะผมคันนี้จัดไปเลยไม่มีเครดิตหรือมีเครดิตคันนี้จัดไปฟรีดาวน์ทุกเงื่อนไขนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะผมผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมรถสวยนะราคาดีมีที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นนะผมบอกเลยว่าใครอยากได้รถกระบะไปใช้งานคันนี้นะ เอาไปเลยฟรีดาวน์นะครับผมไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทเดียวทุกเงื่อนไขออกได้ทุกอาชีพนะผมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะผมจะโทรก็ได้หรือจะ add ไลน์ก็ได้นะครับผมโอเคนะ อย่าลืมนะผมถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยละกันนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะผมสำหรับวันนี้ปีใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ